นานๆทีลง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ROV Arena of Valor เพราะว่าตอนนี้เปิ่นก็บันทึกเสียงไมค์ตัวเอง อ๋อน่า เขา มีคนรู้จักบอกมาว่าคลิปมันเงียบเชียบเกินไป
ใคร
บลูสิเดี๋ยวคราวนี้มันจะเงียบเชียบเองนะครับคนผู้ดู คนผู้ชมทั้งหลายแหละติดผ่านมาเจอคลิปนี้ <laughs> เดี๋ยวก็จะได้เห็นนะครับว่าโลบสัมพันธ์กับฝีมือนะครับ แม่เน็ตชาจริงๆ ฟลเรนติโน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 นี่ นี่
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ปิดแจ้งเตือนเลย นี่นะครับ
ศึกซองแดงไม่มี มีแต่บัฟแดงแฮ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 ง สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อะไร เป็นไร
เจออะไรอ้อม
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
เจอยีนาง รู้สึกเหมือนต้องการออกรองเท้าต้านสถานอะ
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง ฮ่า
เตียงฟอร์บอกว่า
ถอย
ก้าวชิดยกจ้วงแทง
โอ้ยรำไม่เป็นเลยทีเดียว
ว้าว
เฮ้ยวีล่าลงไปล่าง
ขอให้โชค
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ย ทำไมมันลำรุดแบบนี้
โดนเนิร์ด
บอกจอมันดูกระตุกกระตุก
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก มันแอดหน้าจอไปเตยแล้วแม่ง เครื่องละลายอ่ะ
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ หนึ่ง สอง
ประกบดาบ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ยมันลำตายได้เว้ยเฮ้ยโอ้ยอึ้งนะเนี่ย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ปกติลำไม่ตายนะครับปกตินะครับนะ เนี่ยปกติเมื่อกี้นี่วีล่าขึ้นบนมาจุบผมแล้วนะนี่
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้มาตาย เออ
An ally has been defeated.
นี่วี ล่า
An enemy has been defeated.
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
Stop.
ว้าว
An ally has been defeated.
โอ้โหปลาดอกตายซะด้วย ชื่นใจเลยทีนี้
สอง
ปรับเริ่มตัวเองในฝีมือนักยิ่ง
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือ
โอ้ยมาก็ โอ้ยวีล่าโอ้ย
Enemy has been defeated.
โอ้ ยโอ้ย มาแจกจ่ายความสุขเลยจ้ะ ตัวเอง
ถอยก่อน
นั่นแหละต่อ
Has been defeated.
ออกมาได้ออกมาได้
An enemy has been defeated.
มาแจกจ่ายความสุขแล้วจ้ะ
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
โอ้เน็ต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 ไปแล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ยีนาอยู่ บนตรงนี้
super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอ้ยวิไลยังอยู่กลางอยู่
An enemy has been defeated.
เฮ้ย ยังไงครับ ท่านผู้ดูทั้งหลายเห็นหรือยังครับท่านผู้ดูทั้งหลาย
ยกจ้วง
ว่ามันขึ้นมาบน
Ultimate.
เนี่ยเห็นครับเห็นไหมครับท่านผู้ดูทั้งหลาย
ป้อมด้วย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้ครับบีบแต่
Your team has destroyed a tower.
ฝากดู buff ฟ้าศัตรูที
ท่านผู้ดูทั้งหลาย นี่ครับเหตุผลที่กระผม
เก้า
เอาละครับตามสถานะ
ยกจ้วงแทง
เห็นไหมครับ
ฝากดูแลป้อมด้วย
ไบโอสลับ
ฝากดูแลป้อมด้วย
ขอตัวนี้ก่อนแล้วกันนะไบโอเดี๋ยวค่อยสลับ
ฝากดูแลป้อมด้วย
ไปเลยจู้
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหม
รู้สึกเหมือนทำอะไรไม่ได้นะฟลอเรนตอนนี้
ฝากดูแลป้อมด้วย ป้อมเลนมังกรของเรา
ทำไม
Shut down.
ถูกโจมตี
เสียบรรยากาศ
An enemy has been defeated.
โหมัน ตาย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ขึ้นไปปุ๊บตายปั๊บเลยนะครับนะ
เน็ตนี่เป็นใจจริงๆเลยว่ะ
แทง
ว่าแต่มัน skill โดนอะไรหรือเปล่าเมื่อกี้ ไม่งั้นมันคงยกไปได้แหละ
Your team has destroyed a tower.
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
มาได้อะ
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายจริง
An enemy has been defeated. Ultimate. An enemy has been defeated.
ดอก ดอกมันผ่านตัวไปเลย นี่ความบนได้โอเค
Has destroyed a tower.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
คอยดูดาร์กด้วยนะครับ
ฝากดู buff ฟ้าศัตรูที่ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไปดูบ็อกซ่าไม่ดีเลย
โจมตี
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
เอาของตามเซตครับไม่มีของตายตัวเนื่องจากผมเล่นฟลอเรนติโน่ไม่เป็น
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
Ultimate. Ultimate.
ถ้ามีคนมาช่วยอาดูอินตายแล้วนะ
ก้าวชิดยกจ้วงแทง
Onslaught.
ถอยแล้ว
ไปแตกไปแตกไปแตกแตก
แตกแตก
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยคิวมา
Destroyed a tower.
ได้ปั๊ม
Bloodbath.
เฮ้ยแครี่เฮ้ยยีนะ นี่รอตรงนี้เลยต่อ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
บุกกรเลยเหรอ
อ๋อติดอยู่ติดอยู่ ติด เอฟเฟกต์
Your team has destroyed a tower.
เอาใต้ตัวหน่อย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เอา เกิดบ่พร้อมว่ะ
ก้าวชิดยกจ้วงแทง
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
แง่ของน้ำอยู่เหมือนกันนะเนี่ยตาเนี่ย ปกติเล่นเราจะตกต่ำ มันมีของไปสู้กันตรงข้าม
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
An enemy has been defeated. Shut
โอ้ย นั่นทาร่าเลยนะซิวคาได้ไง
จ้วงแทง
Double kill.
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
เน็ตแม่งโอ้โหอยู่นี่แม่งโคตรกากเลยว่ะปัง ย้ายตีไป
จบตานี่ก่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
หญิง ฝีปากของท่านช่าง เอาไว้
สื่อมันกำลังจะเป็นแบบนั้นแล้ว
Has been defeated.
โอ้ยนี่ offlane หรือ carry แล้วเนี่ย
Destroyed a tower.
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้กันหนอ
โอ้แต่เปรียบกลางเลย
ยกจ้วงแทง
Your team has destroyed a tower.
มันพลา
โอ้ยส่งมาจุ๊บหนึ่ง โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยตายแล้วแบบเนี้ยโอ้ยมาอีกจุ๊บหนึ่งโอ้ย เฮ้ยเสียหมดทุกอย่าง
ระวัง Dark Slayer ให้ที
อืมต่ำไปหนึ่งรอบ
กำลังไปช่วย
skill ทุกข้างต่อเก็บ stack skill บ่อยๆ
An enemy has been defeated.
เข้าเลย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 
โอ้โดนตั้นโดนตั้นโดนตั้นมึงไปไหนไปไหน
เข้าหลังเข้าหลังเข้าหลังเออเฮ้ยชนะไฟ คลิปบนคลิปล่างใช้ได้
ระวัง Dark Slayer ให้
จะล่างหรือบนเชิญ แต่สี่พากลางมาแล้ว
วันนี้ข้ามีนัดเดท
ไปเลยไปออกไปเลย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
กับใครกันนะ
เดี๋ยวนำพาบนเอง
ช่วยด้วย
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
ไม่ได้นะเนี่ย ถอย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 
โอ้ยยีน่ามายีน่า
ถอย
มันเกินมาแล้วมันเกินมาแล้ว
โอ้น่าเสียดายว่ะ เอาอีกตัวชุบเนียนเลย
Ally has been defeated.
เอาอะไรเนี่ยนะ
นี่มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
An enemy has been defeated.
สาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย ดีจ้ายีน่า โน่
แปดวิปั๊มใจเย็น
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
โอ้โหยัวอยู่มา
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดี
เอ้า
ปวดแฮง
เหมือนกันนะ
เพื่อนตายเฉย
ไปแล้ว
เนี่ยเอาตัวนี้เอาตัวนี้ อย่าคิดว่าเท่
มีคนมาเสริมว่ะ เก็บได้หมดกว่าวันนี้
ไม่ได้ไม่ได้ เราขาดแครี่มันมีแครี่เขาสู้ไม่ได้
มันมาละ
อยากอันติสวนนะครับแต่คนมันเยอะ
จริง สกิลไปโดน โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยมันเริ่มสวนแล้ว ยังไงมันก็ต้องไปเคลียร์คลิปอะ
อาจจะดูออกของแปลกๆไปหน่อยนะครับ
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
แต่ผมก็ออกอย่างนี้เป็นปกติ
ระวัง Dark Slayer ให้ที Dark Slayer has been defeated.
มาครับหรอก โอ้ชุบชุบกูเห็นชุบกูเห็น
เฮ้ยคิกซี่โอ้คิกซี่ตัว damage ลักเขาเฮ้ยไวโอ
โอ้โหนิดเดียวฮาร่าจุบมัน
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
จุบแทนมันเออสวยเออเขาชนะชนะชนะ
เฮ้ย ได้ ได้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 
ชนะชนะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย เลือดของฉันเหลือน้อย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์เฮ้ย ไปเคลียร์สิ
ไวโอมันไป กดรอเคลียร์กลาง
โอ้โหขี้มดไอ้ก้อนน่ะน่ะ โอ้
ช่วยดู
โห
ฮาร่า
ไวกู
น่าพอมันเกิดมาอีกแล้ว
ถอย
ถอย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 
การใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
บนจะแตกนะ
กำลังไป
ก้าวชิดยกจ้วงแทง
ต้องการกำลังเสริม
ข้างบนเยอะเลย
โชคเข้าข้างข้า
ข้างบนสี่ตัวเฮ้ยป้อมกลาง
เลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ยป้อมกลาง
แตกแตกเออสวย กำลังเอามังกรอยู่ปั๊มใจเย็น
นี่ ลำมาตรงนี้เฉย
ถอยถอยมา
ด้านกลางได้นะเนี่ย
กำลังจะดันอยู่
ขอให้โชคเข้าข้าง
ชี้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 
โอ้ยยีนามาพอดีว่ะ
ลง YouTube ไปเดี๋ยวก็เห็นเองแหละฮิฮิ ว่าฝีมือมันเป็นยังไงถอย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 
โอ้มากันหมดแล้วอ่ะ โอ้โห
ไวโอจะตายหรือเปล่า
ตาย
ไวโอตายเออเขาไปช่วยเขาไปช่วยไวโอมันมีเกิดเมื่อกี้นี่ไงไว
ช่วยอะไร
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
โอกลิ้งซ้ายออกมา ขวาสิ
ตาย
นี่ได้มาอีกตัวหนึ่งโอ้ถ้าเมื่อกี้ตัวเข้านะ
จ้วงแทง
ไวโออาจจะตายก็ได้นะเดี๋ยวไวโอพิมพ์ละ
ปล่อยมันพิมพ์ ถ้าเป็นคนดีมันแบบมันจะแบบพิมพ์
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
โอ้ โหหน่วยจะมา เป็นว่าถ้าตะกี้เป็นเข้าไปคงจะตายตัวละ
กำมึนกำมึน
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
เออไม่อยากให้ได้มน
กำมึนกำมึน คลิปกลางเข้า
Slayer has appeared.
ถ้าคลิปล่างเข้าตัวนี่บนมันแตกเนี่ย คลิกสี่เราต้องรอคลิกสี่มันปล่อยหนึ่งแบบตอดมาอภิมหาจิ๊บอะ
มันยกอะเขาไปเข้าเลยก็ได้นะ
ยกจ้วงแทง
เฮ้ยเฮ้ยคลิกสี่เฮ้ยเฮ้ยคลิกสี่เฮ้ย
มันแบบไปเคลียร์ล่างดีกว่า เฮ้ยดูตัวนะมันไปเคลียร์ล่างก่อน
สอง
แน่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 กลัวเกินไปกู
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เฮ้ยเปื่อนตีดาก เปื่อนตีดากต่อ เขาก็คูหน้ามันไว้ มันจะได้ไม่ต้องไปตรงแถวๆดากเขา
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
โอ้ย เครื่องร้อนมากเลยตอนนี้แบบร้อนระอุ มันจะร้อนแบบระอุ
เฮ้ยปามันอยู่ล่างกันหมดตัวบนได้หรอ
ไม่ได้คลิปอยู่ไกลเกินไป
Enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เฮ้ยชนะ
บ่ชนะ
เออบ่ชนะแล้ว
บ่ชนะบ่ชนะบ่ชนะ
Shut down.
ไม่เหลือแต่แค่ลีก็เมียแล้วเนี่ย
ได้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 ตามได้ตามได้
Been defeated.
สอง อย่าทำให้เสียบรรยากาศ
สวย
ฟิกเกอร์โยก
โจมตีบ้านศัตรูเลย
สวยพี่ก้า
โอ้โหแบบเดียวหายเลย นี่เลยเนี่ยเข้าคลิปเข้าสองครั้งหลังแล้วบน
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
นี่ถ้าได้ตีป้อมแล้ว
โอ้ท่าละ
นี่แต่มันมีคลิปนะเนี่ย คลิปบ่เข้า
เนี่ยมันติดอยู่เนี่ยติดเนี่ย
นี่นี่นี่จุนี่โอเค อ้าวฝั่งมันเกิดมาแล้วนี่นะ
เออเคลียร์เออสวย
ไม่ได้อะ
ถอย
ถอยถอย นี่ไง
Been defeated.
โอ้ยแคลกชูแคลกชูตายซะแล้ว
โอ้ยฟากู
แคลกชูตายซะแล้ว แยกออก
รวมกันเราอยู่
รวมกันเราอยู่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดี
เฮ้ยเฮามีเมนนะตอนเนี้ย
An ally has been defeated.
เฮ้ยถอยสิว่า
แฮ่
อุตส่าห์
ไวโอ
ยื้อ
ไวโอโอเคเหลือกูคนเดียว <laughs> ฮิฮิฮิ
Enemy triple kill.
เหลือเปิดกับคิกสี่แล้วตอนนี้ ว่าไงจะคิกสี่
ท่านหญิงริมฝีปากของท่าน
เออ
มันมีเทลอ่ะไอ้เหี้ย
โดนหรือเปล่าเนี่ย
คิดก็แล้ว
ได้แล้วเนี่ย ยื้อถ้ายื้อหน่อยนี่คลิปล่างกับคลิปบนเขา
ป้อมในของเราถูกโจมตี
จะสามารถไปได้ไกล
มันจบบ่ได้แท่งมันจะตีป้อมเข้าลงป่ะ โอ้ยตายแล้ว
มันน่าจะกลับแล้วมั้งเนี่ย ดูฟิกเกอร์อันติเลยคอยดู
มันบอกกับ มันนึกอดูอินกับอะไรไปเสียแฟน ก็เทลเหรอ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เอาเลยเอาเลยบักเอาเลยเอาเลย
เฮ้ ย มันฟิกเกอร์นี่ เกือบไปแล้วไงเมื่อกี้
โอเทล
มันผ่าดหาไปสองตัวแล้ว
เทล
ไปเคลียร์คลิปหลังดีกว่า เพราะว่าผมเล่นฟอร์เรนมาเป็นนะครับ การออกของแก้ทางก็เลยบลูนะว่าจะออกอะไรดี
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
รวมตัว
ข้างล่างสองตัว เห็นล่าสุด
ใจเย็นเพื่อเป็นตัวล่อก็ได้
รวมตัว
มันรวมเอาดากกัน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มาถึงเพื่อนนะรวมเอาดาก
โอ้เสียป้อม
สาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
โจมตี Dark Slayer ตัว
น่าจะใส่ เขารวมเอาได้นะแต่ขอขึ้นแท่งกันไว้ หรือว่าเขาต้องคีบสูงๆอ่ะ
สอง
โอ้ยมันยุ่งอยู่มันยุ่งอยู่ สวย
เจ้านี่กลิ่นเหม็นชะมัด
คลิปบนก็มาพร้อมกัน มันไปเคลียร์บนแล้ว
สอง
เออ
น่าจะฉันไม่ได้ละสิ
โอ้โห จุ่มเนาะ
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
แค่จูบเบาๆทำเอาฉันสั่นไปถึงหัวใจ แค่ที่เธอฉันยังเคยหวานล่องลอยหายไป เออตายหมดเว้ย
เทลเว้ยเทลกับ
ตัวอะไรสาระ
ลีน่า
แหละเมื่อกี้ลำแทงป้อม สวยครับชนะตานี่
เราจะ
นี่ครับ ฝีมือบ่สัมพันธ์กับโลก อยู่แล้ว ใครจะ MVP ตอนนี้ เฮ้ย อุ๊ย ไม่มีอะไรอึ้ง โอ้ย คะแนนอันดับที่ 5
ระวังด้วยล่ะ
นี่ ไวโอ MVP นะครับตอนนี้
โอ้ย โอ้ย เหมาะ
ทำเกมจริงๆ
โอ้ย
ลากันไปก่อนนะครับนะ ท่านผู้ดูผู้ชมทั้งหลายแหล่นะครับ